สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม sunzerday นะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม FIFA Online 4เช่นเดิมแล้ววันนี้เราก็อยู่ในช่วงรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วครับก็ EP ที่ 27 กันแล้วนะครับก็ขอบคุณมากเลยที่ส่งทีมให้ผมรีวิวนะครับก็ทีมนี้ครับเป็นทีมของคนนี้แหละพี่พันธ์ครับเป็นทีมฟูลเรอัลมาดริดนะครับบวก5ทั้งทีมนะครับก็มาในแผน 4-2-3-1 นะครับก็ตัวที่ผมเด่นๆเลยนี่บูสการ์ดเหรอ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยครับน่าจะเป็นตำนานเลยครับรุ่นตำนานของมาดริดเลยนะครับดูครับ stat คือสีแดงอย่างเยอะครับ สุดยอดจริงๆ ครบเครื่องบอกเลยครบเครื่อง นี่ก็ stat คร่าวๆนะครับ กาก้านี่ความเร็ว 120 เลยนะครับฟิโก้นี่น่าจะเลี้ยงบอลดีนะครับ รามอสขอดูหน่อยปีนี้ นี่ดูดันกระโดด โอเคเลย โกนะครับอาริโอล่า อ่านชื่อผิดขออภัยครับ แล้วก็นี่เป็นตัวสำรองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ก่อนที่ไปดูแท็กติกทีมและแท็กติกนักเตะนะครับ นี่เลยครับจากภาพมาดูช่องผมส่วนใหญ่ยังไม่ได้กด subscribe ให้ผมกันเลยนะครับ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้เลยไม่กดนะครับ ก็อย่าลืมไปกดกันด้วย มันจะช่วยผมได้มากๆเลยครับก็ขอบคุณมากครับ เอาล่ะไปดูกันเลย let's go นี่คือแท็กติกทีมของเขานะครับ ตามนี้เลยครับ ความเร็วเกม 80 ส่งบอล 80 นะครับ เลี้ยงบอลนี่ไม่เลี้ยงเลยครับ ยืนตำแหน่งตามแผนครับ ทั้งเกมรุกทั้งเกมรับครับ เข้าทำนี่ 60 นะครับ ปกติ เสาไกลไม่ใช่ ก็เสาไกลแล้วครับ แล้วก็เลี้ยงบอลเสี่ยง กดดันไม่กดดันเลยนะครับ ก็ประกบตัวบีบพื้นที่ก็ปกติคุมโซนครับ และนี่ก็คือแท็กติกนักเตะนะครับ ก็กองหน้าก็ปรับเป็นเจาะทะลุกองหลังเลยนะครับ แล้วก็กดดันแนวรับหาช่องว่าง บุกขึ้น3ครับลง1นะครับ โซนกลางนี่คือไม่ปรับเลยครับกองหลังนี่ก็คือขึ้น1ลง1ครับแผงหลัง ส่วนแบ็กก็รักษาแนวรุกเมื่อบุกนะครับ2ตัวเลย ก็ตามนี้เลยครับ เอาแหละไปลงแรงกันเลย let's go เอาครับนี่คือทีมที่เราเจอด้วยครับ เจอแมนยูฟูครับ มาแน่นอนครับ เอาละครับเกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เอาเดี๋ยว เหมือนว่าปรับ
พาร์คชีซอง
เหมือนปุ่มปรับคนละปุ่มนะครับ เดี๋ยวผมต้อง โอ้โหแล้วลูกนี้เกือบโดนเลยเอาล้ำหน้าโอเค
แล้วลูกนี้บอล ครับ ลูกนี้เป็นประตูครับ
เกือบโดนครับ ผมต้องไปปรับปุ่ม
ลูก
ผมต้องไปปรับปุ่มกันเลยครับโอ้โห
จริงๆนะครับว่าจะเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วหรือเปล่านะครับ
เหมือนใช้คนละอย่างนะครับ โอเคครับผมไปปรับปุ่มมาแล้วครับ แล้วก็ไป เอานั้นออกมาด้วย โอเค น่าจะดีขึ้นหรือไม่ มาดูกันครับ พอเล่นได้ครับพอเล่นได้ ดีกว่าเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้คือขยับ นี่งงเลยครับ ลามอสยังไง แล้วยิง
ลูกนี้เป็นความพยายามที่ดีแล้ว
เกือบครับ
มิเกลเอสเซียง
โอเคครับ เอ็กเซียง มาที่ดิมาเรีย
ริคาโดกาก้า
เดี๋ยวผมต้องไปปรับเสียงนิดนึงแต่ว่าแทงมาลูกนี้ครับแล้วซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ
โอ้ผ่านไปได้เลยครับ ยิงเลยครับโอ้โหเป็นประตู
สุดยอดจริงๆครับ พุสการ์ดเหรอพุสการ์ดเอาถ้าผมไปปรับเสียงภาพมาจะได้ยินเสียงผมได้ดีขึ้นนะครับ
สวยงามเลยครับ
ดาริบิน ให้มาโรนัลโด
เอลิกแคนโทนา
โอเครามอส
รามอสเข้าไปสกัดเลยครับลูกนี้
กาก้าล้ำหรือเปล่าครับ
ผู้สินเป่าหยุดเกมก่อนแล้วนะครับเป็น
โอเคล้ำหน้านะครับ
อาลีบลิน
เอ็กเซียงอย่างวาลานสวยฟาบิโยให้มา
เอริกแคนโทนา
ลูกนี้ราเฟลวารานเข้าสกัดทันเลยครับ
ที่กาก้ากาก้าให้แทงมาเกือบได้ครับ
เนมันยาวิดิช
แล้วดาริบิน เลี้ยงมา ดาริบินโอ้โหมาเองดาริบินแล้วยิงยังติดเซฟครับ บอลยังไม่พ้นเขตอันตรายและเรียบร้อยครับโอ้โห
เยี่ยมเลยครับ
จนได้ครับเจอเอริคันโตนายิงไปนะครับ
นี่เป็นเกมการแข่งขันที่
เอาละครับ กลับมาเสมอกันครับ
ลุ้นกันสนุกสุดขีดจริงๆครับมาถึงตรงนี้เสมอกันอีกครั้งแล้วครับ
กาก้า ฟาบินโยให้มาเอเซียง บุสกาดให้มา
โอ้ดูพวกเขาส่งต่อบอลกันครับ
บุสกาด กาก้า
แฟนดู
บุสกาดโอ้โหโดน
เลยครับ
ซ้ายไปก่อน เรายังได้อยู่เอ็กเซียงให้มา บุสกาดลองยิงเลยเรียบร้อยครับโอ้โหคมมากๆโอ้โห 2-1 ครับสุดจริงๆครับบุสกาดดาริบินเจอกาก้าครับ
ริคาโด กาก้า
กาก้าให้มา ลุยฟิโก้ เล่นกัน2คนครับแล้วครับฟิโก้
สั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้
ให้มาที่กาก้ากาก้าให้กับดิมาเรียล้ำหรือเปล่าครับลูกนี้
เลยนะครับ
ล้ำหน้าไปนิดเดียวครับบรูโน่เฟอร์นันเดสให้มาปากีสองโรนัลโดครับกระชากมาเข้าในลูกนี้โอเค เมดี้ออกเคลียร์มากันเลย
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
กาก้า มาที่เอ็กเซียงเอาแล้วครับ ลูสการ์ด ให้มากาก้า เปิดยังติดอยู่ฟาบินโยลองส่องเลยยังติดเซฟครับ เมดี้ให้มาดิมาเรียเอาแล้วครับดิมาเรีย กระชากมา โอ้โหแล้วโดน ประกบ2คนเลยครับ เสียบอลไป
เอริก แคนโทนา
ดาริบินเจอลามอส ยัง หลบมาได้แล้วบูโน่จ่ายคิโลพาส เมดี้โอเค
กลับหลังไปให้กับผู้รักษาประตูครับ
เอลฮาคิมี่โอเคเตะอัด
ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกออกหลังนะครับ
โดออกไปครับ ลูกตั้งเตะนะครับ เปิดมาลูกนี้โหม่มา
จีซอง
จีสองดาริบินจ่ายมา คันโตนาเบคแฮม
เบคแฮม
เดี๋ยวเราต้องอย่า pressing โอเคสวยผมติดครับที่จริงเราต้องไม่ต้องกดดันเยอะนี่ครับแล้ว
แล้วนะครับแต่ นิดเดียวเท่านั้น
แทงมาลูกนี้บูสการ์ด
จะทะลุไปเลยครับ
โดนชน
ดาลีบลิน
แล้ว ดาริบินหูปาร์คเอานะครับ
เอริก แคนโทนา
คาโตน่าวิ่งมา
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกัน
แล้วยิงฉลับโอ้โห
ฝั่งก็แต่จะยืนบอลครับ
พอไม่วิ่งก็โดนยิงฉลับเลยครับจากปาร์คจีซอง
ชิงบอลเลยครับ
เอาละครับ 2-2 ครับตอนนี้
จีซอง ชอ
มาครับคานโตน่า
เข้าไปสกัดได้ดีนะครับ
เราต้องรีบแล้วครับ
จังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ
มาครับกาก้ากระชากมา กาก้าหูจะให้กับ ลูสการ์ดไม่ได้ครับ
จังหวะเข้าสกัดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ไลคอนเนอร์นะครับตอนนี้ ดิมาเรีย
แม้ว่าจะต้องเสียเป็นลูกเตะมุมก็ตามครับ
เปิดมาเอ็กเซียงโหม่งได้โอ้โห
แล้วก็ยังถือว่าคุ้มครับ
ยังไปติดฝั่งนู้น ฮากิมิ
จะเปิดบอลทะลุไปให้ได้
ให้มาเอ็กเซียงเอาละครับ
ไม่ผ่าน
ฟิโก้ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ 3-2 ครับ มาครับผัดกันนำผัดกันตามครับ ตอนนี้ เรอัลมาดริดนำอยู่ครับ 3-2 เอ็กเซียง
เอลิกแคนโทนา
ดิมาเรีย เราต้องเอาให้ขาดครับ เอาละลูสการ์ด ให้มาที่กาก้าโอ้โห
ออกไปครับ
ดาลี่บลิน
มันนิดเดียวครับ
ปาร์คจีซอง
แล้ว คาโตน่าโอเคเดมาเรีย
ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
จิ้มมาได้แล้ว ฟิโก้โยนมาที่กาก้ายิงไกลเรียบร้อยครับโอ้โห 4-2 ดีกีตาร์ไปดึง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 
นี่เป็นการอีกครั้งของพวกเขาที่เข้าไปอีกหนึ่งประตูนะครับต้องบอกว่าเกมนี้พวกเขา
นี่ครับ สัตว์ขวา เลยมือทอมพิกตันเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ 4-2 ครับ
จริงๆครับเป็นทีมที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับและสกอร์ถึงตรงนี้ไม่น่าพลาดกับการเป็นผู้ชนะแล้วครับ
โอ้ย แล้ว
ผมเองไม่แน่ใจนะครับว่าเขาตั้งใจยิงแบบนั้นหรือเปล่านะครับแต่เขาคงไม่สนใจแล้วครับขอให้ยิง
คาโตน่า บูโน่คิลเลอร์พาร์ลูกนี้สวยมาก
ประตูเป็นพอ
อาเรโอล่าโอเคเซฟ
สุดยอดจริงๆ
โอ้โหเกือบครับเกือบ กาก้าให้มา บุสการ์ดให้โยนมาพิโก้ อ่ะครับ บุสการ์ดหาช่องดีมากแล้ว จะแฮกหรือไม่เรียบร้อยครับโอ้โห
เขาเดียวที่3ไปแล้วครับเป็นแฮตทริกของเขาในเกมนี้ครับ
สุดจริงๆ มากๆหาช่องดีด้วยครับ
โอ้ต้องยอมจริงๆครับ
คนจ่ายก็จ่ายดีมากๆครับ
ตอนนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไปแล้วนะครับและก็ไม่แน่ครับ
แล้วบูโน่
นี่อาจจะเป็นประตูชี้ขาดเกมเลยก็ว่าได้
5-2 ครับตอนนี้ เพฟามิโยสวยแล้ว
โอ้เฉียบขาดครับเข้าไปสกัดได้จังหวะเวลาเลยครับ
กาก้าให้มา ลูสการ์ด โอ้โหเอาแล้วกาก้าวิ่งมาได้ผู้แต่ว่าโดนชนครับ เซนะครับกาก้า มีความเร็วครับแต่ว่า
ดาลี่บลิน
ก็จะบางนิดนึงครับ โอเคติดครับฟามิโยโมมากาก้าเอาครับโอกาสสุดท้ายหรือไม่
ทดเวลา 3 นาทีครับ
กาก้า รอเพื่อนเติมโอ้โหกาก้าลุก ล้มลุกคลุกคลานครับ โอเค มาโอกาสสุดท้ายเอ็กเซียง
เอสเตียง
ลองส่องไหม โอ้โหยังติดบล็อกครับ เมนดี้โมมา
เขา
ดิมาเรีย
ต่อให้เพื่อนได้ดีครับ
ให้เอ็กเซียงใหม่ เอ็กเซียงยังได้อยู่ โอ้แล้วเคลียร์ไปเรียบร้อยครับจบเกมนะครับ ฝั่งเราก็ชนะไปได้ครับ 5-2 แล้วนี่ครับ ลูสการ์ด แฮกทิกไปเลยครับ และนี่ครับคือสถิตินะครับ ก็ตามนี้เลยครับบอกเลยว่าสูสีมากๆครับถ้าดูที่สถิติ แต่ว่าเรานี่ ความคมนี่สุดยอดจริงๆครับ และนี่ก็คือเรตติ้งครับแน่นอนครับพุสการ์ดคือแฮกทิก 9.8 ครับสุดยอดจริงๆทั้งหาช่องทั้งเร็ว เห็นตัวเล็กๆนี้คือก็มีความแข็งอยู่นะ แบบเบียดได้นิดนึงครับ รองมาก็กาก้าครับมีความเร็วอยู่แล้วปีนี้ตัวนี้กาก้า ก็แน่นอนครับมีทั้งความเร็วสูงใหญ่แต่ว่าอาจจะบางไปหน่อยครับ แต่ว่าโอเคเลยครับ เอ็กเซียนก็สุดยอดสุดยอดเกมรับนี่คุมได้อยู่หมัดครับ 8.3 ฟิโก้นี่ผิวมากๆครับแล้วยิงได้ด้วยก็ใช้ได้เลยครับ นี่ฟาบินโยนี่คือตัวตัดเกมเลยครับ คือเบียดชนโหม่งได้หมดครับฟาบินโยน่ะ อาเรโอล่าโกเราก็ super save เหมือนกันครับ เซฟไปได้หลายลูกเรามาก็ดิมาเรียก็โอเคครับโอเค ช่วยได้ดีครับแต่ว่าบางไปหน่อย บางครั้งนี้โดนประกบ 2 คนนี้เอาสู้ไม่ได้เลยครับเรามาก็ลามอนะครับ ก็เกมนี้ก็โดนไปบ้างครับก็ถือว่าโอเคครับโอเค ถือว่ายืนคู่กับวารานก็อาจจะมีรั่วบ้างนิดนึงครับ เพราะผมยังไม่ชินกับเกมรับนะครับ ก็นี่ครับเกมรับเราถือว่ามาตรฐานนิดนึงครับตามมาตรฐาน ก็โอเคนะครับทีมนี้แผนนี้โดยเฉพาะตัวนี้คือสุดยอดจริงๆครับ ก็ตามนี้ครับก็ใครที่ชื่นชอบก็ไปปรับแผนลองปรับกันได้นะครับ ลองไปใช้ตัวไหนที่คิดว่าโหดๆก็ไปลองปรับลองซื้อกันได้เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยครับ ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกัน